เอาสวัสดีวันพุธครับ เรามีความรู้มาให้ดูตัวนี้นะ คอเทรลเลอร์หรือลูกหมากตาไก่ตาเหลือกตาควายอะไรเนี่ยที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะ จริงๆแล้วนะมันชื่อนี้นะ ชื่อมันนะเขาเรียกตามกล่องผลิตภัณฑ์เลยนะ ลูกหมากตาไก่แขนลากฟอร์ดเนี่ย แขนลากรถไถฟอร์ด ลูกหมากตาไก่แขนลากฟอร์ด มีปีกชุบแข็ง ตามนี้นะ เราซื้อมาสร้างคอเทรลเลอร์สำเร็จรูปแบบนี้ แล้วก็เหล็กทรง A ส่วนใส่สลักนะ ส่วนลาก ส่วนบนสุดของทรง A เรานะ เราจะสั่งเป็นแบบนี้มา ทีเนี้ยเวลาเพื่อนๆหรือ FC ทักเข้ามาถามเนี่ย เรียกแต่ละหมู่บ้านเรียกไม่เหมือนกัน เรายอมรับว่าเรียกไม่เหมือนกัน ตาเหลือก ตาไก่ ตาควาย ตาหลับตาเหลือก แล้วแต่จะเรียกกันเลยนะ แต่ชื่อเขาจริงๆอ่ะลูกหมากตาไก่ ตามนี้นะ บางคนก็เรียกบูทที่เป็นบอลเนี่ยมันจะเป็นบอลอยู่ข้างใน มันจะกลมเหมือนลูกบอลพลิกไปพลิกมากลิ้งไปกลิ้งมาได้ เวลาท่านค่ายอื่นเขาซื้อมานะทำคอเทรลเลอร์นะ บางค่ายซื้อมามันเป็นแบบนี้ มันเป็นตามเส้นนี้ อันนั้นนะเขาเรียกว่าลูกหมากแขนกลาง อันเนี้ยเป็นลูกหมากแขนข้าง ถ้าเป็นแขนกลางมันจะเล็กเรียวลงมาอย่างนี้ แล้วรูเนี่ยจะ1 นิ้ว มันจะไม่เท่ากัน อันเนี้ยลูกหมากแขนข้างรูมันจะใหญ่กว่า มันจะเป็น1 นิ้ว1 หุนหรือ29 มิลนะ ตามนี้นะเมื่อวานนี้มีลูกค้าทักมาสั่งจากจังหวัดจันทบุรีเราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอก คือก็คุยกันอยู่นานว่ามันคืออะไรตัวไหนครับ ถามไปถามมาบอกอ๋อช่างบี้เรียกว่าลูกหมากตาไก่ครับ ลูกค้าเรียกว่าตาควายได้นะ <laughs> มันใหญ่เหมือนลูกตาของควายนะ โอ้ใหญ่ตาเหลือก ตาปิ้น ตาหลับ ตาเหลือก ตาไก่จริงๆแล้วเขาเรียกตามนี้ ลูกหมากตาไก่ แขนลากฟอร์ด ตามนี้ ถ้าเป็นแขนกลางจะเล็กลงมาขนาดนี้ ตามเส้นนี้ แล้วรูมันจะเล็กกว่า เราก็ซื้อมาทำผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อขายนะจำหน่ายตามนี้ เนี่ย เดี๋ยวก็มีล้อมข้าง แต่หัวนี่เราไม่ล้อม เราจะไม่ล้อมให้มันใหญ่ เดี๋ยวเผื่อไปเข้าหูลากอะมันจะติด มันจะชนหน้าก่อน ถ้าล้อมนี่นะตามประสบการณ์ที่เราขายมาน่ะ ที่เขาทำมาเนี่ย พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปล้อมให้มันใหญ่ขึ้นนะ หรือใครจะล้อมก็แล้วแต่ท่านนะ เราก็ไม่ได้ว่านะ ก็แข็งแรงมากกว่าเดิม อันเนี้ยแข็งแรงอยู่แล้ว ถ้าไปล้อมอีกก็แข็งแรงมากกว่าเดิม ทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องไปติดตั้งกับหูลากมันจะไปชนก่อนเลี้ยวมันอาจจะติดประมาณนี้ สินค้าเราก็เป็นตัวนี้ใช้แบรนด์ตัวนี้อย่างเดียว ผู้จัดจำหน่ายก็สงสัยว่าช่างบี้ทำไมสั่งเยอะจัง <laughs> เข้ามาดูเราว่าเราทำไมสั่งทีละเยอะ ทีละ20ลูกนะ เราจะสั่งนะ แบรนด์ BM โฆษณาให้ด้วยเลยเนี่ย แบรนด์ของ BM นะ สั่งทีละ10 20ลูก ช่วงนี้สั่งเยอะ เพราะว่าทำคอเทเลอร์ทีนึงอ่ะ15ชุด เหล็กทรง A ทีหนึ่ง10ชุด ประมาณนี้นะ สนใจสินค้าตัวไหนก็ ทักมาสั่งได้เลยจ้า